ค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างมันเกินฝันไหมกับกระแสที่มัน
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น ขนาดนี้
เกินฝันเพราะว่าในความฝันไม่ได้
อืม ดัง
คาดว่า จะ มีคนชื่นชอบในงาน แล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของเรามากขนาดนี้ในความฝันจริงๆแล้วต้องบอกว่า ทุกๆวันมันคือกำไรของชีวิตที่เราได้ทำอะไรได้เจอเรื่องราวดีๆได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆแต่กำไรรอบนี้มันเป็นกำไรที่แบบ ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนครับ
ๆอาโปล่ะ
ก็สุดยอด
ของโป มันไม่เกินฝัน เพราะว่าเราไม่ได้ฝันไว้ เราได้ทำอะไรที่มันแบบมันน่าเหลือเชื่อกับตัวเองมาก เพราะว่าหลาย ๆ สิ่งเรามักจะมีกำแพงกับตัวเอง อย่างเช่น เรื่องง่ายคือการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มั่นใจ พอวันหนึ่ง ทีมบอกว่าเฮ้ยเราทำได้นะ ลองฝึกดูหน่อยอย่างเงี้ย แล้ว ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ทำพอ เห็นตัวเองทุกวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่กับ Be On Cloud ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความพยายามนะคะกว่าเราจะมาถึงแบบจุดนี้ในการตั้งแต่ตอนถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเราพยายามมามากขนาดไหนยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟัง
มันทุ่มสุดตัวแค่ไหน
โห
ไปหู
มัน ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ โดยที่สุจริตและก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะ ผมจะคิดอย่างนี้ตลอด แล้วเวลาทำงานคือผมเอางานทุกอย่างโยนทิ้งหมดเลย ทุกอย่างที่มีแล้วมาโฟกัส ที่ KinnPorsche โฟกัสกับโปรเจกต์ต่างๆของ KinnPorsche เนี่ยตลอดปีครึ่ง คือทุกงานผมโยนทิ้งหมดจริงๆ สำหรับผมเท่านี้ก็ถือว่า ผมให้คุณค่ากับงานนี้มากแล้ว แล้วยังได้ผลตอบรับที่ดี แล้วมีคนที่รักที่ชอบ แล้วก็ ผมว่ามันก็ยังไปต่อได้อีกในความรู้สึกที่เราจะส่งออกไปครับ
มันเหมือนคุ้มค่ากับการที่เราเลือกที่จะวางโปรเจกต์อื่นแต่เรามาทุ่มให้เวลากับตรงนี้
ใช่ ถามว่าเต็มที่ขนาดไหน เต็มที่ที่สุดเท่าที่อย่างที่บอกว่าเท่าที่ผมจะนึกออก โดยที่ผมไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
พอละคะ
อาโปล่ะ
คือเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าณวันนั้นมันจะเป็นแบบวันนี้ เพราะว่า ทุกครั้งที่เขาถ่ายอ่ะ บทมันแปลกใหม่มาก ซึ่งถ้าเกิด คนดันไม่ชอบแฟนๆไม่ชอบ ไม่ให้การตอบรับที่ดีก็ อาจจะล้มไปเลยก็ได้ แต่วันนี้จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆครับ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบว่า ให้การตอบรับที่ดีมาก มันเติมเต็มเราไปทุกวันนะแล้วเราก็อยากจะส่งความสุขตอบแทนให้กับทุกๆคนในทุกวันเช่นกัน เราเหนื่อยกันมากๆณวันนั้น ด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบวันนี้ เราเหนื่อยชนิดที่แบบ เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วครับเราแค่ทำไปเรื่อยๆ
อืม
กับชื่อเสียงที่ต่างๆที่มันเข้ามาถือว่าแบบประสบความสำเร็จ
อืม
ผมมองว่าชื่อเสียงคือผลพลอยได้นะ
อืม
สิ่งที่สำเร็จที่สุดคือ เราส่งความสุขให้คนและถึงจริงๆด้วยแล้วทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นเราดีใจมากเพราะการ กำลังใจของเขาก็ทำให้พวกเรามีความสุขเช่นกันมันเหมือนแบบเติมเต็มกันไปมา
พลังจากแบบพลัง support จากแฟนคลับในไทยก็คือแบบว่าเป็นพลังใจที่ดีแต่ว่าพอแบบกระแสจากแฟนคลับต่างชาติมันก็ยิ่งทวีคูณความรู้สึกของพวกเราอะค่ะ
คือแค่รู้สึกว่าเหมือน KinnPorsche แบบ เป็นสารที่ทั่วโลกเข้าใจ ได้ในแบบเดียวกันอะไรเงี้ยครับก็ประทับใจ
อืม
คิดว่าอะไรมันคือกุญแจที่ทำให้เรามายืนตรงนี้แล้วก็มี world tour กับแฟนๆทั่วโลกอ่ะอืม
แต่ถ้าสำหรับผมสำหรับพี่นะ ก็ ผมคือว่าคือเราโฟกัสอย่างเดียวจริงๆผมเชื่อในการโฟกัสอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ทีมคุยกันแต่แรกผมคุยกับโปผมคุยกับพี่ปอนตั้งแต่ชวนเขามาทีแรกเลยว่า อยากทำอะไรที่มันแตกต่างอยากทำอะไรที่มันกล้าที่จะทำจริงๆไม่ใช่ว่าแบบขายไปว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า key ตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนได้ get ความเป็นมนุษย์ในเรื่องได้ get ความ talent ได้ get ความน่ารักได้ get ความเซ็กซี่ต่างๆในเรื่องจนเกิดให้เป็น KinnPorsche ถึงทุกวันนี้ครับ
ตัวเราเป็นตัวแทนของ KinnPorsche ค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นนักแสดงของสายซีรีส์วายอะค่ะว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเรามีกรอบหรือมีอะไรยังไงกับคำพูดคำนี้บ้างคะ
อืม โปหรือพี่
ผมมองว่า คือถ้าเกิดเป็นแบบภาพลักษณ์ภายนอกเรื่องเราอาจจะเป็นซีรีส์วาย
อืม
แต่เป้าหมายที่เราวางกันตั้งแต่แรกอะเราไม่ได้วางว่าเราคือซีรีส์วาย
อืม
เราคือ ซีรีส์หนึ่งที่เล่าถึงความเป็นมนุษย์
อืม
ได้อย่างชัดเจนว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกอะเติมเต็มกันยังไงบ้างถึงอยู่ด้วยกันได้
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมาเจอกันแล้วแบบ มาอยู่ด้วยกันในบาง part แต่ว่า KinnPorsche คือเหมือน โชว์ให้เห็นว่า เติมเต็มกันในมุมไหนบ้างอะไรครับซึ่งโปว่าอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วมันโชคดีที่สุดเลยคือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกดันเข้าใจตรงกับเราในสารที่เราสื่อไป ซึ่ง ดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้แบบขอตอบคำถามว่า key หลักที่ทำให้ KinnPorsche มาทุกวันนี้คือสำหรับโปมองว่าเป็นเรื่องของ การวางแผน เขาพี่ปอนวางแผนตั้งแต่แรกว่า KinnPorsche จะทำยังไงแต่ละนักแสดงคือจะอยู่ในตำแหน่งแบบไหน แล้วสิ่งที่ ทั้งทีมงานและทุกคน ได้จาก Be On Cloud คือความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติเขาสอนให้เราเป็นมนุษย์ แล้วพอเราเป็นมนุษย์เราจะเข้าใจตัวละครเพราะว่าสิ่งนี้คือคีย์หลักครับ
อ่ะ
มา
<coughs> ก็ คล้ายๆที่โปบอก ผมขยายความบอกว่าจริง ๆ แล้ว คือถ้าเราจะนิยามว่าซีรีส์วายหรือไม่วายหรือซีรีส์ผู้ใหญ่หรือเด็กจริงๆก็แล้วแต่คนจะนิยาม แต่สุดท้ายผมคิดว่าต่อให้นิยามหรือไม่นิยาม ความแตกต่างมันก็คือสิ่งที่สวยงาม คือถ้าไม่มีซีรีส์ที่กล้าแสดงออกแบบนี้ ก็ไม่ทำให้วงการมี choice สำหรับคนดูให้ดูหลากหลายแบบนี้นึกออกไหมครับ จริงๆแล้วผมว่า key ที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าคือการกล้าแสดงออกมันทำให้ ผมว่าทุกคนถ้ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะทำอะไรในสิ่งที่ เราคิดว่าเราทำดีออกไปแล้วเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์ เราไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่าเสน่ห์มันต้องมาจาก คนต้องชอบนะ แต่ว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ
อืม
การได้ทำงานดีๆออกไป ผมว่าเท่านี้ผมก็ happy มากๆแล้วครับ
ใช่ผมเคยพูดกับพี่ปอแล้วก็พูดกับ ทีม Be On Cloud คำหนึ่งว่า คือการเล่น KinnPorsche จบเนี่ย สำหรับผมอ่ะผมสามารถเลิกทำงานไปเลยทั้งชีวิตได้เลยอ่ะแบบว่านอนอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ทำอะไรได้เลย
อ้าวโปไม่ไป World Tour แล้วนะคะสวัสดีครับ
ไปครับผม <laughs> ยังไปอยู่ยังไปอยู่
แซวแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แต่แค่แบบให้เห็นภาพชัดๆ
ไอ้อย่างเดือนนี้ก็เป็นเดือนแบบ Pride Month นะคะเรื่องความเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยด้วยซีรีส์ของเราก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะสามารถสื่อสารออกไปได้เราอยากจะสนับสนุน
ครับ
ความ Pride Month หรือว่าแบบ LGBTQ ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็แน่นอนความผมต้องบอกอย่างนี้ ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามมาก เราควรจะมองให้เขาเป็นสิ่งที่สวยงาม พูดถึงในเชิงนิตินัยที่มา support ความรักแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างที่สังคมมีเนี่ย ควรจะมี part ของนิตินัยที่มา support เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เพื่อน เขาคือคู่ชีวิต คู่รักอย่างเงี้ยครับ การที่คนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ใน แบบไหนที่คนนิยามเนี่ย ผมว่าสุดท้ายแล้ว เราไม่รู้ดีเท่าเขา สิ่งที่เขาควรจะได้รับคืออิสระทางการตัดสินใจทางความคิดและที่สำคัญเรื่อง Pride Month ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ สังคมวงกว้างทั้งในและต่างประเทศให้การ support ที่เยอะขึ้น ซึ่งผมรู้สึกดี เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเห็นเรื่อง Pride มาตั้งแต่ผมเด็กๆ คือเมื่อก่อนดูสารคดีนะครับ แล้วเคยเห็นวงดนตรีพอลแมคคาร์ทนีย์อะไรอย่างเงี้ยเขาถือธงถืออะไรอย่างเงี้ย เราตอนเด็กเด็กมากๆเรา5-6 ขวบเรายังไม่เข้าใจ แต่พอโตขึ้นมา เรามีเพื่อน ต่างๆนานาเราเข้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่คือสิ่งที่เราควรจะเปิดรับเปิดกว้างแล้วไม่ต้องมาแบบ นึกออกไหม จริง ๆ ผมว่าความแตกต่างคือสิ่งที่สวยงามครับ
ใช่ เพราะว่า เรื่องเราคือแกนหลักที่เน้นน่ะแล้วพูดกับนักแสดงทุกๆวันคือ
อืม
เขา happy ที่นักแสดงทุกคนแตกต่างกันหมดไม่มีใครเหมือนใคร
อืม
แล้วก็จริงๆ LGBTQ+ เขามีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเขาแค่อยากใช้ชีวิต เป็นปกติ
อืม
คือถ้าในเชิงนิตินัยเหมือนที่พี่มายว่าเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำให้เขาแบบซื้อบ้านร่วมกันได้
อืม
สามารถทำธุรกรรมร่วมกันได้ แล้วเพราะว่า
อืม
มันมีความสุขทั้งเขาและเราเรามีความสุขที่เราได้เห็นคนมนุษย์คนหนึ่งมีความสุขอะโปคิดว่า
อืม อืม
พวกเรา support นะ
สุดท้ายอยากจะให้ทั้งคู่ขอบคุณกันและกันค่ะที่จับมือพากันเดินมาถึงทุกวันนี้ได้
<laughs> ยากสุดเลยนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น ก็ คือผมเป็นคนขี้เขินนะเนาะแล้วเวลาขอบคุณผมจะขอบคุณทางอ้อมอ่ะถือเป็นโอกาสที่ดี ก็ต้องขอบคุณโปมากๆอีกครั้งหนึ่ง ก็จริงๆแล้วถ้าไม่มี partner ที่ดีไม่มี คนที่ส่งเสริมกันอยู่ข้างๆมันก็คงไม่พาให้ผม ได้ส่งงานออกไปได้ ดีขนาดนี้ให้คนดูได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆความสนุกผ่านเรื่องและที่สำคัญคงไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขมากขนาดนี้ถ้าไม่ใช่โป คือเราเคยจินตนาการเนาะแต่เราก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงต้องขอบคุณโปมากจริงๆโอ๊ยปากแข็งเขิน
ครับ จริงก็คล้ายๆพี่มายว่าคือถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายก็คงนึกภาพตัวเองไม่ออกเลยจริงๆ โปไม่ใช่พวก แสดงออกมากเท่าไหร่ โปไม่ใช่คนที่แบบว่า ต้อง รักที่จะแสดงอะไรต่อหน้าใครอะไรเงี้ยแล้วพี่มายเขาก็หรือทางทีม Be On Cloud ก็เชื่อแบบเดียวกันว่าอยากให้ทุกอย่างมัน real มากๆอยู่รู้สึกไงกันก็ ให้มันเป็นแบบนั้นออกไปไม่ได้จำเป็นต้องพยายามทำอะไรอะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่
<coughs> อันนี้เป็นสิ่งที่แบบขอบคุณพี่มายแล้วก็ขอบคุณทีม Be On Cloud ที่เห็นตรงกันทำให้พวกเราแบบรู้สึก มีความสุขในทุกๆวันที่ ลืมตาขึ้นมาเลยครับก็ขอบคุณทั้ง Be On Cloud และพี่มายครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเด็กๆ insert มองตรงค่ะลูก
เคารพธงชาติ
ให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อน
กล้องไหน โอเคกล้องนี้
ให้เสร็จก่อน
ตรงนี้นะโอเค
ไม่เดี๋ยวจะเรียกมา